ข้างซ้ายเนี่ยหามเซ่ซ้ายเซ่ขวา
หามกุ้งหามเก้า
เอากุ้งตัวนี้เอาไปสู่หมู่กินเด้อว่าซั่นเนี่ยหามกุ้งไว้วาง
เก้า หาเก้ามาคือเก่าตัวนี้ปู
ก็วางเบี้ยมันนั่นล่ะ เอาหยังพอกุ้งมันก็สิตัวใหญ่เด้อ กุ้งโคกพุ่นน่ะละว่า กุ้งโคกพุ่นเอ้า สิหมู่กินจังได๋เอ้าก็ปลากินตัดกินนั่นล่ะกินกุ้งหำว่าซั่นกุ้งหำกุ้งไม้เลยว่า
อืม กุ้งหาม
เอาไปสู่หมู่กินเด้อล่ะค่าสิกลูกสิกหลานว่าซั่น ว่าส่ำนั้นล่ะคันจังซั่นลูกหลานเด้อพุ่นล่ะมื้อวันที่19มาคือเก่าหั่น พายกระตาหมากมาน่ะเฒ่ายายน่ะ เฒ่ายายพายกระตาหมากมาอีพ่อก็มาคือเก่า ป๊าดฤาษีคือไปดลแต่ลูกหลาเป็นเด้กินพ่อกินแม่ติ เลยว่าพ่อข้อยบ่ได้กินเจ้าเด้อซั่นดอกข้อยก็ไปธุระข้อยก็มีภาระเฮ็ดอยู่ เป็นไดมื้อนี้คือได้มา นัดว่าสิมาสิกลูก
จะเป็น
สิกลูกแล้วก็เลยอนุโมทนาสาธุแล้วก็มา อนุโมทนาสาธุก็เลยมา อ๋อแล้วเราก็ยิ้มทั้งสองคนยิ้ม เปื่อยเปื่อย โอ้ย ก็ถือจานเห็น ยายถือจานมา ถือจานขันหาขันหาพอยังเอาก่อนมาเลย
ปูบอกแห้งๆนะเด้อ
เออ ก็เร่งเต็มที่
สะพัดปีใหม่ปู่เว้าแรงปู่เว้าค่อยๆ
เราเสียงใหญ่ๆ
สงสัย
ปีนี้ก็เว้าค่อยแต่ปู
สงสัย แม่ไล่ผ่อน
เข้า
เอาก็นุ่มไปหน้าเนาะ
เสียงเราดินี่
ใส่ power แห้งได้ไหม
มันนี่ เห็นแต่ยายน่ะถือจานพอมาก่อนปู่เด้
อืม
ถือจานมาเอาอีแม่เจ้าถือจานมาแม่ถือจานขนามาคือว่าสิให้ลูกสาวสิก็แม่ก็เลยถือจานขนามาให้ ถือจานขนามาให้ แต่ว่าเงินในจานมีอยู่3 บาทเนี่ย
อืม
มีในจานขนานี่
เฮ้ยสิบ่หาสามซะบ่ปู่
ก็บ่รู้ถือจานขนามาน่ะเงินในจานน่ะมีอยู่3 บาท
จานกระเจ็ด
เดี๋ยวลูกหลานเด้อแม่อนุโมทนาสร้างนำว่าซั่นคันลูก
53
อืม
คันหลานสิอีหลีก็ได้แม่เลยถือจานขนามาให้
อืม
เงินในจานมี3 บาทก็ถือมาให้
อืม
ถือมาให้อ้าวมันก็เป็นจังซั่นนี่บ่ว่าซั่น ทาง ปู่นั่น เคยเห็นบ่หามกุ้งนะ กุ้งมันสิตัวใหญ่ ตัวใหญ่คักแท้ หามกุ้งที่ว่าข้างซ้ายเนี่ยหามเซ่ซ้ายเซ่ขวา
หามกุ้งหามเก้า
เอากุ้งตัวนี้เอาไปสู่หมู่กินเด้อว่าซั่นเนี่ยหามกุ้งไว้วาง
เก้า หาเก้ามาคือเก่าตัวนี้ปู
ก็วางเบี้ยมันนั่นล่ะ เอาหยังพอกุ้งมันก็สิตัวใหญ่เด้อ
กุ้ง
กุ้งโคกพุ่นน่ะละว่า กุ้งโคกพุ่นเอ้า สิหมู่กินจังได๋เอ้าก็ปลากินตัดกินนั่นล่ะกินกุ้งหำว่าซั่นกุ้งหำกุ้งไม้เลยว่า
อืม กุ้งหาม
เอาไปสู่หมู่กินเด้อล่ะค่าสิกลูกสิกหลานว่าซั่น ว่าส่ำนั้นล่ะคันจังซั่นลูกหลานเด้อพุ่นล่ะมื้อวันที่19ค่อยพ้อกันแล้วว่าพ้อคือกันกับปู่เราว่า
อืม
19
วันที่19มาพ้อกันลูกหลานปู่สิมาถ่ากินน้ำมาทานเกี่ยวหมากน้ำลูกหลาน
19
ว่าแล้วแล้วซั่น พ่อที่เขา ไปหอไปโฮงพ่อกันเด้อ ว่าซั่นน่ะเขาก็ได้ ย่อมือใส่หัวแล้วก็เลยกลับ พอดีซุมมื้อนี้ก็มา ปลุกกันก่อนที่แจ้ง
อืม
ลุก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 ไปถอยรถเอาน้ำไปให้หลวงปู่หาน้ำจั่งใดบ่ทันได้แจ้งปานใดเนาะ
วันนี้ วันนี้ปู่ฤาษีตีใส่ตัวได้ปะเนี่ย
ไปตีก็ไปตียากปานนั้นเนาะไปตีกัน ว่าอันนี้มักความมักส่วนตัวเนาะ
อืมต้องฝัน
ความมักส่วนตัว
ก็ฝันนำแหละปู
ความมักส่วนตัวก็ได้นี่ข้อยมักตัวนี้ ข้อยก็มักตัวนอนนอนอยู่นั่งอยู่ข้อยก็มักตัวนี้
ห้ามซาแล้วบัดนี้
753
ห้ามซาแล้วบัดนี้
753นะท่านผู้ชม
ห้ามซาปูมาอีกแล้ว
มักอีหลีเด้
753
753นะครับ753
แม่น
753
มักตัวนี้
นะครับปู่เพิ่นมักคักเพิ่นว่า
ว่าในใจปู่เลยมักเลขตัวนี้ ในใจปู่เด้ เนี่ย
เก้า
59
59
อืม
นะครับ
หามกุ้ง
อืมหามกุ้ง
แม่น
หามกุ้ง
เพิ่ นบ่ให้เพราะว่าปู่ลงมากับย่าเนาะ
753 ตัวมัก คักนี่
จ้ะ
อืม
ปู่มากับย่าปู่
59นะท่านผู้ชม9559
ผู้หนึ่งแม่นบ่
ครับ
ปู่ผู้หนึ่งมาบัดมาผู้หนึ่ง แต่ว่าปู่ คิดว่าเด้ ปู่นี่ปู่ยังมันเป็นตัวนี้ปู่ก็แปดเนาะ แม่นบ่ ปู่แปดเนาะ
แล้วแต่ปู
ปูแปด
ปู่แปดเนาะ
แล้วแต่ปูสิแปล 83
83
เพราะว่าปูมันสิเป็นจังซี่แหม มันแปดบ่จอดจังซี่ เดี๋ยวบ่ความหมาย
เป็น03ก็ได้
มันสิเป็นเลขตัวนี้มันบ่จอดกันเห็นบ่เนี่ย
เลขบ่จอด
โอ้
8 3ก็ได้ นะ
03ก็ได้ 03ก็ได้
มันบ่จอดศูนย์ตัวนี้บ่จอดนะ
00สลับปู
เนาะ
บ่อย่าว่า
ครับ0 03 83 นี่ละ
03 นั่นละเอ้า
03
เพราะว่ามันบ่จอดแหม
0383น้ำโดด
83
แต่มันบ่จอดให้ปู่นี่แหละแล้วผู้เฒ่าลงมาให้เขาเจ้าบังไว้นี่น่ะ บ่คู่นี้ก็คู่นี้แต่ว่าคู่นี้ ให้ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะ
ผู้ใด
ใส่ปู
นี่ๆล้านเปอร์เซ็นต์
753
แม่นๆล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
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 ปาด
ล้านเปอร์เซ็นต์ป้าด
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยมันบ่ครับ
เอานะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องเด้อ
ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่โต 753
83
ป้าด บักหามสาติ บักหามสา753
แต่ว่าอันนี้ปู่บ่สนับสนุนให้ลูกหาเล่นการพนันเด้อแต่ว่าคันบ่ได้ถือก็ซื้อโลด
ครับ
อืม
แนวทางเป็นแนวทางพี่น้อง
ครับ อืม
แม่น
เป็นแนวทาง
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ
แนวทางเด้อ ย้ำ ปู่ฤาษีให้ลูกให้หลาน เพียงแต่เป็นแนวทางเพื่อให้เป็นทางเลือก ผู้ใดบ่มักลูกหลานก็เลี่ยนผ่าน คันผู้ใดมัก
ครับ
อืม
จัดมันไปลูกหลาน
ครับ
จัดมันไปงวดนี้คันลูกหลานบ่งวดนี้ จักสิว่าจั่งใด เพิ่นว่าสิให้7งวดซ้อนจากงวดนี้ไปนับจากงวดนี้ไปงวดหนึ่งเลยหนึ่ง
อืม งวดนี้เป็นงวดแรก
ขั้นหลังจาก7 งวดซ้อนแล้วบัดนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันงวดต่อไปแล้วว่านะ
งวดนี้เป็นงวดแรก
แม่น
นับหนึ่งคืองวดนี้เห็นบ่ปู
นับหนึ่งคืองวดนี้
17 มกรานี่เป็นหนึ่ง
งวดที่หนึ่ง
ครับที่หนึ่ง
เจ็ดงวดซ้อนเจ็ดงวดติด
แม่น ก็สิว่าจั่งซั้นแขนปู่บ่เคยลอกมันลอกเห็นบ่
อ้าวแม่นอีหลี
อืม
ได้ล่ะ
นั่น
อืม
แขนปู่บ่เคยลอกจักเทื่อแต่ว่ามื้อนี้ลอก
แม่นครับ
เห็นบ่มันคือเลขศูนย์มองกล้องนี่เห็นบ่
อืม
แม่นครับ
คือเลขสามพร้อม
บ่ได้สังเกตเบิ่ง
แขนปู่บ่เคยลอกเทื่อเด้
โอ้ยเอาอันนี่ยาถ่าย
03 ติ
บ่บ่เป็นหยัง
03ตัวนั้น
จักหน่อยนี่ก็แห้งไปหมดแล้วเพิ่นให้เห็นนี่ถือว่ามันคือชั่วแท้ว่าคือบ่เอาเพิ่นเลยจ่อลงไปฮอดผิวหนังเห็นบ่
03ตัวนั้น
แม่น เห็นบ่เลขศูนย์มองกล้องอยู่นี่เห็นบ่
เลขสามนี่ เออเลขนี้เลขสามนี่เลขศูนย์
อืม
นั่น
สังเกตแขนปู่บ่เคยเป็นจังซี่เด้
ครับ
แม่นครับปู
แม่นจ้ะ
แสดงว่าวันนี้เลขเข้าเข้าคักเข้าจนฮอดหนังพุ่นนี่เห็น
เป็น
เขา
บ่
ว่าปูว่ามา
คักเขาแน่
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
เห็นบ่ศูนย์มองกล้องนี่เห็นบ่นั่น
03
ค่ะ03เลยเหรอศูนย์
เห็นบ่เห็นบ่เป็นเลขหยังนั่น ตามปกติแล้ว เพิ่นว่า หนังฤาษีไฟลนมันบ่เข้าจักเที่ย คันมันสิเข้าอธิษฐานเนี่ยคันมันสิเข้าอีหลีก็ได้ให้ไหม้ฮอดหนังเลยพอเด้อมันสิออกตัวนี้มันไหม้
อืม อืม
ไหม้ลงฮอดหนังอีหลี นี่เห็นบ่
ที่ฐานว่าคันมันสิเข้าให้มันใหม่เลยตีปู
อืม
เออแต่ตามปกติลนซะหน่อยนึงมันบ่ไหม้
ครับ
มันจะบ่ค่อยไหม้ลนจั่งใดมันก็บ่ไหม้แต่ตามปกติก็แปลก แต่ว่ามื้อนี้เรา มันสิเข้าอีหลีมันสิเข้าอีหลีความเราว่าอีหลี
อันนี้เป็นเฮ็ดตัวเลขให้เห็นนำเด้03
แต่เลขบ่จอด มันเฮาสิลนจังซี่ลนจังซี่เห็นบ่ลนจังซี่มันก็บ่เป็นหยังนี่ลนจังซี่แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นหยังคือไหม้เห็นบ่
แน่ปูยังสิไปจูดอีก
เพราะว่ามันเป็นหยังคือจั่งบ่เอามันหยังคือบ่เอาแต่ จ่อฮอดหนังมันงั้นแต่จ่ออีหลีแหม
แล้วมันสิเข้าคักแล้ว
เออจังลนจังซี่มันก็บ่เป็นหยังนี่จังซี่เห็นบ่นี่ลนมาว่ามันก็บ่เป็นหยังนี่แต่มันเป็นหยัง
เห็นเป็นตัวเลขขึ้นพร้อมบัดนี้
ศูนย์มองกล้องขึ้นมองกล้องนี่แต่ว่าจักสิศูนย์หยังเท่านั้นแหละ เนี่ย
ศูนย์มาแน่นอน
อันนี้เลขสาม
แต่ว่า ข้อยก็คิดว่าคือเจ้า
03
เออ
03เห็นเลย
เพราะว่าเลข8มันบ่จอดแหมเห็นบ่8ตัวนี้บ่จอด ก็เลยกันให้ซื่อๆเด้อตัวนี้
บ่แม่นนี่บ่ปูว่าให้ปัญหาไว้ปูหนึ่ง
อืม แม่น
บ่รู้
ไปบังไว้ตัวหนึงเนาะ
บังไว้ตัวหนึ่ง
แม่น
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์อะบอกได้เลยว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เบิ่งเด้อปู่สิเด่นให้บัดนี้ เด่น อันนี้ปู่บ่เคยบอกคักปานนี้มีงวดนี้ปู่บอกคักแต่ว่าปู่บ่จักมันสิออกตัวใดดอก เด่นแม่นบ่ นี่ เรียกตัวเดียวเอาไปวิ่งแบบบ่ต้องเสียดายเงินเลยเด่น7
เด่นเจ็ด
เด่น
ตัวเดียวโคโลบ่
เด่นเจ็ด
ผู้เดียวโคโลเลย
ปู ไม่ต้องเสียดายเงิน
ล่าง
ปูมาแล้วบ่บัด
เอาล่ะ
อืม
ปูสิ
เด่นเจ็ดล่าง
เด่นเจ็ดล่าง
ล่างนี่ปู่เด่นให้ไปเลย0ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
ล่าง
อืม
ล่างศูนย์ตัวเดียว
คือศูนย์
เด่น 7ตัวนี้
ศูนย์กับ03นั่นแล้ว
ร่อง3เห็นไหม
เด่นเจ็ดรองสาม
เด่น 7บ่ตัวใต้นี่ร่อง8
เอาคืน
เทียนใหม่สัตว์
ตัดไม่เตี้ยน
ใครอยู่ว่ามันสัตว์ใหม่เทียนนี่ เห็นบ่
80
อันนี้ก็เรียกสามไม่เรียกสามไหม
8 ค่ะ
แจ้งหนามาใหม่ต้น
เลขสาม
นี่
แน่นอนเลย
เนี่ยเห็นปะ
จ้ะ
กูก็เรียนสามให้เขาเลยเพราะว่าสามมันมาแห้ง
เอามื้อนี้อัน
สามมาแหงอยู่แล้ว
อันมื้อนี้ไล่วันที่ใส่แต่ปู่ฤาษีอินดำให้กับเล่ามื้อแรง
ใช่ละ
ที่เอาให้มนตการที่ใส่
ปูอยู่น้ำเขาอยู่ทั้งรถ
เออเอาไม้เขียนไม้สั่น
ปูเขียนให้
เห็นไหม
เขียนไม้เลยห้าน้อย
ข้อยก็ลืม
ห้าน้อยวันนี้
ปูอยู่น้ำเขาอยู่ทั้งรถ
เอามาแม่เอามาแม่